สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ใน อี พี นี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยอย่างกัตติกา แก้วพินมาฝากนะครับโดยสื่อกีฬาออนไลน์ของเวียดนามอย่างเว็บเทเทาได้รายงานข่าวเกี่ยวกับกัตติกาของเราว่าเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาสโมสรดึกซางหล่าวก่ายได้ต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลต่างชาติคนใหม่อย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับนานาชาติ วี ที วี เก้า Binh Dien Cup สองพันยี่สิบสี่ ในการแข่งขันปีนี้สโมสรดึกซางหล่าวก่ายได้เซ็นสัญญากับกัตติกา แก้วพินและเธอเป็นผู้เล่นต่างชาติเพียงคนเดียวในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกดิวิชั่นหนึ่งของเวียดนามซึ่งกัตติกา แก้วพินเล่นในนัดล่าสุดกับต้นสังกัดเดิมอย่างกินบักบักนินด้วยผลงานที่โดดเด่นของกัตติกา แก้วพินทำให้เธอได้รับความสนใจจากสโมสรดึกซางหล่าวก่ายที่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมและกัตติกาเองนะครับก็รับข้อเสนอจากทีมนี้ทันทีกัตติกา แก้วพินเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเคยถูกเรียกติดทีมชาติดินแดนเจดีทองและมีประสบการณ์เล่นให้กับหลายสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนามในปัจจุบันฤดูกาลที่แล้วเธอเล่นให้กับทีมไดมอนด์ฟู้ดซึ่งเป็นทีมรองชนะเลิศรายการชิงแชมป์แห่งชาติไทยในปัจจุบันตามข้อบังคับของ วี ที วี เก้า Binh Dien Cup สองพันยี่สิบสี่ แต่ละทีมอนุญาตให้ใช้ผู้เล่นต่างชาติในสนามได้สูงสุดสองคนปัจจุบันสโมสรดึกซางหล่าวก่ายเคมิคอนมีผู้เล่นไทยอย่างทิชายาบุญเลิศมือเซตสาวไทยเล่นในสโมสรอยู่แล้วการเพิ่มกัตติกา แก้วพินจะทำให้การโจมตีของดึกซางหล่าวก่ายแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากคาดว่าดึกซางหล่าวก่ายจะออกเดินทางไปยังดักลากในวันที่แปดพฤษภาคมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน วี ที วี เก้า Binh Dien Cup สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมที่สนามกีฬาประจำจังหวัดดักลากโดยมี ห้า ทีมจากเวียดนามที่จะเข้าร่วมได้แก่ทีม ยู ยี่สิบ เวียดนาม วี ที วี บินเดียนลองอัน ดึกซางหล่าวก่าย แอล พี แบงค์นินบิน บินชุกทงตินพร้อมด้วยทีมเยือนสามทีมที่ได้รับเชิญคือ ยู ยี่สิบ ของไทย เสฉวนของจีน และ พี เอฟ ยู Blue Cat จากญี่ปุ่นนี่คือข่าวสารนะครับท่านผู้ชมครับที่ทางด้านเว็บเทเทาของเวียดนามนิตยสารกีฬาออนไลน์ชื่อดังได้ตีพิมพ์ข่าวท่านผู้ชมครับสำหรับกัตติกา แก้วพินย้ายไปดึกซางหล่าวก่ายจะทำให้กัตติกานะครับได้ร่วมงานกับทิชายาบุญเลิศมือเซตสาวไทยที่ลงเล่นให้กับดึกซางหล่าวก่ายอยู่แล้วก่อนหน้านี้รวมถึงยังจะเป็นการได้ร่วมงานกันอีกครั้งของอดีตดาวตบจากนครนนท์ท่านผู้ชมครับกัตติกา แก้วพินชื่อเล่นว่าดาวนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับเป็นชาวจังหวัดนครปฐมและนี่คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานของเรานำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ